สวัสดีครับผมวันนี้เป็นรีวิวเบาๆนะครับสำหรับตัวจับโทรศัพท์จาก Manfrotto นะครับตัวนี้เป็นตัวล่าสุดเลยนะ ชื่อว่า pixi clamp นะครับผมผมถือว่าเป็นตัวกลางๆแล้วกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีรุ่นพี่ที่ออกมานะครับ ตัวนั้นจะเป็น twist grip นะครับ ตัวนั้นจะเป็นวัสดุพรีเมียมทำจากโลหะเลยนะ แต่ว่าราคามันจะกระโดดไป สองพัน กว่าเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว basic ที่เขามีขายอยู่ก็จะเป็นตัว Smart Grip Smart Clamp ธรรมดา ซึ่งก็จะจับคู่ขายกับพวกขาตั้งตัว Pixi ของไอ้ Manfrotto นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าออกมาตอบโจทย์กลางๆนะครับ คนที่อยากได้ฟังก์ชันที่มากขึ้นในราคาที่ไม่ได้กระโดดไปถึง twist grip นะครับผม ซึ่งอันนี้เปรียบเทียบให้ดูกับตัว Shoulder Pad เอส วัน ที่ผมเคยใช้นะครับ ตัวนี้เป็นของอิตาลีนะ ตัว Shoulder Pad เอส วัน นะผมยังถือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดที่เคยใช้นะครับ ทั้งวัสดุการผลิตความพรีเมียมอะไรต่างๆนะครับ ผมถือว่าไอตัว Shoulder Pad เอส วัน เนี่ยยอดเยี่ยมที่สุดแล้วไม่เคยมีปัญหาไม่งอแงและใช้ถึงวันนี้นะครับผม ทีนี้เล่าให้ฟังว่า ล่าสุดที่ผมทำคลิป vlog ที่กาญอ่ะ ผมใช้ตัวหนีบโทรศัพท์ง่อยๆประมาณนี้แหละ เป็นแบบซื้อมา ห้าสิบ บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่พอใช้ใช้ไปเนาะ มันก็จะมีการอาการคลอนอาการหลวมไม่ดีเหมือนตอนที่เราซื้อมานะครับ และสภาวะจริงที่เราออกไปทำ vlog อะไรก็ตามนะครับ บางทีการเก็บเข้าเก็บออกดึงเข้าดึงออกแบบเนี้ย แล้วมันไม่เข้าล็อกให้ดีเนี่ย วันนั้นผมเกือบที่โทรศัพท์จะหม่งโลกหลายทีมากๆ จนกลับมาผมรู้สึกว่าเอ๊ะผมไม่ใช้ละไอ้ตัวหัวหนีบง่อยๆแบบเนี้ย มันไม่คุ้มเลยนะที่โทรศัพท์แพงๆของเราเนี่ยจะเหมือนกับต้องมาตายเสียชีวิตด้วยไอ้ที่จับราคาของฟรีหรือว่าไม่ถึงร้อยบาทแบบเนี้ย ซึ่งเจ้าตัว Shoulder Pad เอส วัน ก็ใช้งานดีอยู่ แต่ว่าตัวเนี้ยที่ผมซื้อมาใช้นะครับ ก็คือเพราะว่ามันจะมีตัว Hot Shoe ด้านบนด้วยนะครับ อ่า จริงๆต้องเรียกว่า Cold Shoe นะ อ่า เพราะว่า Hot Shoe เนี่ย มันจะต้องมีเหมือนกับเป็น อ่า พอร์ตในการที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์มีไฟฟ้าเราจะเรียกว่า Hot Shoe นะครับ ถ้าไม่มีเขาจะเรียกว่า Cold Shoe นะฝรั่ง แต่ว่าโอเคบ้านเรามันไม่คุ้นกับคำนี้ผมเรียกว่า Hot Shoe แล้วกันนะ คือมันจะมี Hot Shoe ด้านบนนะครับ เพราะว่าผมมาเตรียมรอซื้อตัวไมค์ไร้สายตัวใหม่ของ Rode นะครับ ตัวนั้นก็คืออ่า Rode Wireless Go อะรอแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวซื้อเจ้าตัวนี้มา เพราะว่าด้านบนอ่ะพอมันมี Hot Shoe แล้วก็สามารถที่จะเสียบตัวรับสัญญาณได้นะครับ มันก็จะทำให้การทำคลิปของเราง่ายขึ้น เพราะว่าผมเป็นคนที่นิยมในการทำคลิปด้วยโทรศัพท์มือถือมากๆนะครับ หน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้ วัสดุการผลิตของมันก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ค่อนข้างที่จะดูก้องแก๊งนะครับ ผมน้ำหนักเบาประมาณ สี่สิบ กรัมอย่างที่บอกนะครับ วัสดุการผลิตไม่ได้ดูเหมือนกับถึงกับพรีเมียมมาก โอเค มันก็ดีกว่าแบบทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าความพรีเมียมอะไรต่างๆ ถ้าให้ผมพูดตรงๆ มันก็ยังสู้กับ Shoulder Pad เอส วัน ของผมไม่ได้ แต่ก็ตามราคานะ เพราะตัวนี้ถูกกว่านะครับ ตัวนี้จะมีเกลียวในการที่จะเมาส์กับขาตั้งได้ทั้งแนวนอน แล้วก็แนวตั้งให้มาถึง สอง อันเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อก อ่าอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งพอเราคลายล็อกปุ๊บเนี่ย ตัวยืดหดของมันนะก็สามารถที่จะเหมือนกับขยายออกมาได้ ซึ่งตัวนี้แรงสปริงค่อนข้างแรงนะครับ พอปล่อยปุ๊บเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบดีดป้องดีดป้องเลยนะครับ โดยที่ตัวหนีบโทรศัพท์ก็จะเป็นยางเป็นยางสำหรับตัวแดงๆนะ เป็นยางหนีบกันลื่นอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งถ้าถามผมนะครับ ผมว่าไอ้ตัว mechanic ตรงนี้ออกแบบมาไม่ไม่ดีว่ะมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ผิดหวังผมผมยอมรับว่าผมผิดหวังนิดนึงนะครับผม คือว่า ไอ้ตัวเนี้ยตัวปลดล็อกตัวเนี้ย พอเราปลดแล้วสุดท้ายอ่ะมันก็จะเป็น mechanic สปริงที่เราต้องมานั่งง้างอีกอ่ะแล้วเอาค่อยเอามือถือเข้าไป install นะครับซึ่งผมว่าอุตส่าห์มีตัวล็อกแล้วมันควรถ้าคุณจะมีสปริงมันควรจะเป็นสปริงที่ไม่แรงมากแล้วขบล็อกอย่างเงี้ยมันจะทำงานง่ายบางทีทำงานคนเดียวนะต้องมานั่งง้างอีกมันก็ไม่ต่างอะไรกับไอตัวเหมือนกับตัวหนีบสปริงของจีนทั่วๆไปเลยอาจจะแค่วัสดุดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้โอเคละไม่เป็นไรมันก็ทำมาแบบนี้แต่เดี๋ยวจะมีปัญหาอีกอันนึงที่ผมจะแสดงให้ดูแต่ก่อนอื่นก็ให้ดูแหละว่ามันมี hot shoe ตรงเนี้ย ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวรอตัวโหลด Wireless Go มาเมื่อไหร่ก็น่าจะเอามาติดชุดนี้น่าจะ perfect นะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองหนีบกับโทรศัพท์ให้ดูอ่ะก็ต้องกลับมาง้างเหมือนเดิมแบบนี้นะซึ่งก็ต้องออกแรงนิดนึงนะครับแต่ทีเนี้ยจุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบและผิดหวังนิดนึงก็คือตัวล็อกเนี่ย มันควรจะล็อกแล้วเนี่ยแรงหนีบเพิ่มอีกนิดนึงคือให้มันขบเข้ามาอีกสักมิลนึงอะไรแบบนี้เพื่อทำให้แรงหนีบมันเพิ่มมากขึ้นแหมอุตส่าห์มีกลักสวิตช์ล็อกแบบนั้นนะครับกลายเป็นว่ามันเหมือนกลายเป็นแค่กิมมิคธรรมดาแล้วไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่าเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะว่า แม้ว่าคุณจะล็อกไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มแรงกดเนี่ยมันทำให้ตัวมันเองอ่ะไม่ได้หนีบแน่นขนาดนั้นและความมั่นใจมันไม่เท่ากับตัว Shoulder Pad เอส วัน ที่ผมใช้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวลอง install ติดขาตั้งในตัว joby 1K นะตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้หนึ่งกิโลนะครับแล้วก็ลองติดตัว แฟลชสุดที่ต่างนะว่ามันเป็นตัวรับไมค์หรือว่ามันจะเป็นไฟ แอล อี ดี ตัวเล็กๆก็ได้แล้วแต่ใครใช้นะครับก็จะเป็นชุดทำ vlog ที่ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเบาแล้วก็พกพาง่ายตัวหนึ่งเลยทีเดียว อ่าเนี่ยให้ดูว่า พอคุณล็อกแล้วเนี่ยพอมันไม่เพิ่มแรงหนีบข้างหลังนะตัวเนี้ยมันล็อกไปอย่างนั้นเลยอ่ะมันทำให้แรงหนีบที่มันไม่เพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้มันยังสไลด์ได้เห็นปะ มันแอบไม่มั่นใจนิดนึงนะโอเคละมันคงไม่หลุดง่ายๆแต่ว่าถ้าให้เทียบกับไอตัว Shoulder Pad เอส วัน ที่ผมใช้เนี่ยคนละเรื่องนะครับตัวนั้นมันจะเป็นระบบเกลียวแล้วเราสามารถที่จะ adjust ความแน่นของการหนีบเนี่ยได้ดั่งใจเรานะครับตรงนี้ผมก็รู้สึกว่าแอบผิดหวังนิดนึงนะมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับผมอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรละตามราคาของมันนะครับนะให้ดูว่าประมาณนี้นะสามารถที่จะติด Joby ในแนวตั้งได้นะครับซึ่งตัวเนี้ยขาตั้งมันจะไม่ไปติดไอตัวมือถือนะเพราะ Joby เนี่ยขาตั้งมันค่อนข้างที่จะเล็กแต่ถ้าเกิดตัวนี้เป็นเพจกับขาตั้งใหญ่เนี่ยการติดในแนวลักษณะแบบนี้ก็จะต้องเลื่อนไอตัว Manfrotto ให้มาชิดริมของมือถือเลยนะครับผม อ่าลองแกะให้ดูนะครับ แล้วโดยรวมนะผมว่ามันก็โอเคละถือว่าสมราคาของมันอ่ะมันก็จะต้องเผื่อแบบกักฟังก์ชันให้ตัว twist grip มันยังมีที่ยืนในตลาดนิดนึงนะเพราะถ้าใส่จัดมาเต็มอ่ะมันก็จะแบบเหมือนกับเดี๋ยวตัว twist grip มันขายไม่ได้พอดีเนาะแต่ให้ดูว่าเนี่ยตัว shoulder shoulder pad เอส วัน ที่ผมใช้เนี่ยพอมันเป็นเกลียวแบบเนี้ย มันหนีบอะแล้วมันแน่นเลยต้องออกแรงพอสมควรในการที่จะเหมือนกับ ขยับมันออกตัวนี้ผมโคตรมั่นใจเลยนะผมเคยติดลักษณะนี้แล้วก็เกี่ยวกับสายคล้องคอนะครับผมห้อยชุดนี้เลยแล้วก็เอาไปเที่ยวทางทริปนะครับไม่หลุดผมมั่นใจมากๆว่ามันจะอยู่นะครับผมแต่ถ้าเป็นตัวนี้ผมคงไม่กล้าที่จะมั่นใจทำขนาดนั้น วัสดุการผลิตอะไรก็ถือว่าโอเคทำมันเนี้ยบแหละแต่อาจจะดูป้องแป้งไปสักนิดนึงนะครับอาจจะด้วยน้ำหนักที่มันค่อนข้างเบานะมันก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกไม่รู้สึกพรีเมียมแต่อย่างใดนะครับผมเอาล่ะวันนี้ผมก็รีวิวกันประมาณนี้สำหรับตัว Manfrotto pixi clamp นะครับก็พูดกันตรงๆให้ดูว่าชอบไม่ชอบอย่างไรเพราะอันนี้ก็ซื้อมาใช้เองแต่ก็คงเอามาใช้แหละเพราะว่ามันก็ถือว่าเล็กเบาและสะดวกดีวันนี้ผมก็ไปแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านเสียเงินอย่างมีความสุขเช่นเคยครับวันนี้สวัสดีครับ